ลองนึกภาพตามกันนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยพื้นที่ก็กว้างใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วเราจะดูแลทรัพยากร จัดการกับสารพัดปัญหา หรือว่าจะวางแผนอนาคตของประเทศ จากมุมมองที่มันกว้างที่สุดได้ยังไงกันคำตอบของเรื่องนี้อาจจะอยู่สูงขึ้นไป สูงกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ คือพอเรามองจากอวกาศเนี่ยโลกของเรามันก็ดูสวยงามแล้วก็สงบสุขดีใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังภาพสวยๆนั่นน่ะมันเต็มไปด้วยความท้าทายเลยนะ ในการที่จะต้องบริหารจัดการพื้นที่มหาศาล ทั้งป่าไม้ เมือง พื้นที่เกษตรกรรม คือทุกอย่างมันซับซ้อนไปหมด แล้วพอเราซูมภาพเข้ามาใกล้ๆ ที่บ้านเราที่ประเทศไทยเนี่ยแหละ เราก็จะเจอกับความจริงที่มันแบบคนละขั้วเลยครับ บางพื้นที่เนี่ยเจอปัญหาน้ำท่วมหนักจนเสียหายไปหมด แต่อีกฟากหนึ่งของประเทศกลับกำลังเผชิญกับวิกฤตภัยแล้งอย่างรุนแรง แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องน้ำอย่างเดียวนะคะ ปัญหาไฟป่าเนี่ยก็เป็นเหมือนฝันร้ายเลยที่วนกลับมาทุกปีทำลายทั้งผืนป่าแล้วก็ชีวิตของผู้คนไปไม่รู้เท่าไหร่ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า แล้วเราจะบริหารจัดการความท้าทายทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในหลาย ๆ พื้นที่ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้พร้อมกันหมดเนี่ย จะทำได้ยังไงกัน และคำตอบของคำถามนั้น ก็คือการที่เราต้องมีดวงตาของเราเองอยู่บนฟากฟ้าครับ ซึ่งก็คือโครงการ ธีออส หรือโครงการดาวเทียมสำรวจโลกของประเทศไทยนั่นเอง ชื่อ ธี โอ เอส หรือ ธีออส เนี่ยนะครับ ก็มาจาก Thailand Earth Observation Satellites ซึ่งโครงการทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานที่เราคุ้นหูกันดีอย่าง จิสดา หรือ จิสดา นั่นเองครับ โครงการนี้เขาไม่ได้เพิ่งทำกันนะครับ คือเส้นทางมันยาวนานมาก เริ่มตั้งแต่ก้าวแรกเลยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับดาวเทียมดวงแรก ธีออส หนึ่ง หรือไทโชตเวลาผ่านไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็ได้ส่ง ธีออส สอง ที่ล้ำสมัยขึ้นไปอีก แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็จะมี ธีออส ทู เอ ตามขึ้นไปอีก ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเนี่ยเป็นเหมือนการปูทางไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่า นั่นคือการมีกลุ่มดาวเทียมของไทยเองในอนาคตครับ เอาล่ะ ทีนี้มาเจาะลึกกันหน่อย ว่าไอ้เจ้าดาวเทียมดวงล่าสุดอย่าง ธีออส สอง เนี่ย มันมีความพิเศษ มันเจ๋งกว่าเดิมยังไงบ้าง มาดูกันครับ หัวใจสำคัญของ ธีออส สอง เนี่ยนะครับ คือตัวเลขนี้เลย ห้าสิบ เซนติเมตร ฟังแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพ แต่ลองนึกตามนะครับว่านี่คือความละเอียดที่มันสามารถมองเห็นวัตถุขนาดแค่ ห้าสิบ เซนติเมตร บนพื้นโลกได้ พูดง่ายๆคือมันคมชัดกว่ารุ่นพี่อย่าง ธีออส หนึ่ง ถึง สิบสี่ เท่าเลยทีเดียว แล้วไอ้ความคมชัดระดับนี้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง โหบอกเลยว่ามันแทบจะปฏิวัติการจัดการประเทศเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตร ที่เราจะดูพื้นที่เพาะปลูกพืชเศรษฐกิจได้แม่นยำขึ้นมาก เรื่องการจัดการน้ำหรือภัยพิบัติก็จะทำให้เราเห็นภาพรวม แล้วก็วางแผนรับมือได้ดีขึ้นเยอะ หรือแม้กระทั่งการวางผังเมืองการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ คือทุกอย่างจะทำได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมแบบคนละเรื่องเลยครับ แต่ว่าเรื่องที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดของโครงการนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ดาวเทียมดวงใหญ่ที่สุดนะครับ แต่อยู่ที่ดาวเทียมดวงเล็กๆ ดวงนี้ที่มีความสำคัญแบบสุดๆ นั่นก็คือ theos สอง เอ คือถึงแม้ว่า theos สอง เอ เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า น้ำหนักน้อยกว่า และความละเอียดภาพจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตร แต่สิ่งที่ทำให้ดาวเทียมดวงนี้มันพิเศษแบบสุดๆ เลยก็คือ มันถูกพัฒนาร่วมโดยทีมวิศวกรคนไทยครับ นี่คือการเปลี่ยนเกมครั้งสำคัญเลยนะ จากที่เราเคยเป็นแค่ผู้ซื้อเทคโนโลยีมาตลอด ตอนนี้เรากำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้ร่วมสร้างแล้ว และหัวใจของความสำเร็จครั้งนี้ ก็คือทีมวิศวกรดาวเทียมชาวไทยกว่า ยี่สิบ ชีวิตนี่แหละครับ ที่ได้เดินทางไปร่วมออกแบบ ร่วมพัฒนา theos สอง เอ กับบริษัท Surrey Satellite Technology หรือ S S T L ที่สหราชอาณาจักร ซึ่งต้องบอกว่าเป็นบริษัทชั้นนำของโลกเลยนะครับในด้านนี้ เป้าหมายของภารกิจนี้มันชัดเจนมากครับ เขาใช้คอนเซปต์ว่า training for the trainer พูดง่ายๆก็คือไปเรียนรู้เพื่อกลับมาเป็นครู เป็นคนที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ แล้วก็สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งพอ ที่จะทำให้เราสร้างดาวเทียมดวงต่อๆไปได้ในประเทศไทย ด้วยตัวเราเอง และนี่แหละครับโฉมหน้าของทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ ภาพนี้มันไม่ใช่แค่ภาพคนเก่งๆ มารวมตัวกันนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความร่วมมือ ที่จะผลักดันให้อุตสาหกรรมอวกาศของไทยเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าให้ได้ และผลลัพธ์ของความทุ่มเททั้งหมดที่ว่ามากำลังจะถูกส่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้าในวันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ จากฐานปล่อยจรวดที่ประเทศอินเดีย วินาทีที่จรวดทะยานขึ้นจากพื้นดินเนี่ย มันจะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการอวกาศไทยที่น่าจดจำไปอีกนานเลยครับ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะว่าทั้ง theos สอง และ สอง เอ เนี่ย เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนการที่มันใหญ่กว่านั้นอีก นั่นก็คือการสร้างกลุ่มดาวเทียมสำรวจโลกของไทยในอนาคต คือในอนาคตเนี่ย เราจะไม่ได้มีดาวเทียมแค่ดวงสองดวง แต่เราจะมีกันเป็นทีมเลยครับ มีทั้งดาวเทียมที่ใช้แสงปกติ มีดาวเทียมอินฟราเรดที่เหมือนมีตาพิเศษ คอยมองหาความร้อนเพื่อตรวจจับไฟป่าได้โดยตรง และที่สำคัญมากๆเลย คือดาวเทียมเรดาร์ที่มันสามารถถ่ายภาพทะลุเมฆได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวัน กลางคืน หรือฝนจะตกหนักแค่ไหนก็ตาม พอทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกัน ประเทศไทยก็จะมีข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมา พอมาถึงจุดนี้ เมื่อเรามีทั้งดวงตาของเราเองอยู่บนฟากฟ้า และมีคนของเราที่พร้อมจะสร้างเทคโนโลยีอวกาศได้เองในประเทศ มันก็เลยนำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆว่า แล้วก้าวต่อไปของเศรษฐกิจอวกาศสำหรับประเทศไทย มันคืออะไร เราจะเป็นแค่ผู้ใช้ข้อมูลต่อไป หรือเราจะสามารถก้าวไปสู่การเป็นผู้สร้าง และเป็นผู้บริการในระดับโลกได้ นี่คืออนาคตที่เราทุกคนต้องร่วมกันหาคำตอบครับ